ผู้เป็นพันนิดหน่อยเด้อพี่น้อง ใต้สุดขวานี่ ครับอีหลี สวัสดีครับ พี่ธรรมนูญซาวจากอุบลราชธานีอำเภอเขื่องในมื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้า
สวัสดีครับผม ครับ
เรามาแล้ว
มาแล้วครับ
ของเทอีหลี
แม่นครับ
ครับ สุดยอดกำลังใจ
ตอนปิดวงก็มาตั้งแต่มื้อตั้ง
ครับ
แม่นครับ มาเบิ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับมาช่วยกันครับ
ครับ ครับ
ส่ำเป็นวงอ้ายวงชายครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์นุ่น
ผมก็ส่ำเป็นครอบครัวเป็นน้อง ฝากเนื้อฝากตัวเป็นน้องครับ
ครับ
แม่นครับ
ดีใจไรดีใจไร
ห่า ห่าเทื่ออันใดมันติดขัดก็พอได้ช่วยกันครับ
ครับ
แม่นครับ
ธรรมนูญซาวด์พี่น้องเข้าไปกดติดตามรถถึงแอบแดงแอบฟ้า
<laughs>
เราเฮ็ดคลิปดีดีฮะแค่กับไปไทยนมไทยอย่างเขาเนี่ยพอได้เบิ่ง คนเขียงไหนเป็นซี่เบิดบ่
บ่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 มีดอกมีดอก
ฮะ ไปจ้าเว้า
เป็นบางคนดอก
ที่
เครื่องไม้อันนี้ไปเนี้ยไปย่านหน่อย
ที่
โอ้ย
เครื่องในเป็นลางคนบ่อ้าย
เป็นลังคนครับเป็นลังคน
ขอบคุณเสี่ยอาร์มด้วยนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน
ตัวนี้คักก็นี่แล้วนี่ถือว่าเบาดิ
ถือว่าเบามันมา
แม่นครับ
นี่ครับ สุดยอดครับ ภูมิใจหลายครับนี่โอ้ยยินดีและดีใจเปรมปรีกับพี่ชายครับนี่ครับ
ครับ
บอสโจดีใจหลายครับ
ฝาก ฝากพี่น้องมาเมืองแย่งน้ำกันละครับ วันที่ สามสิบเอ็ดนะครับ อีกบ่กี่มื้อนี้เนาะ กับหมอลำหมอลำเพื่อนปีแรกครับหมอลำเพื่อนปีแรก
มื้อครับ ปีแรกครับ
แม่นครับจะสิเป็นแบบไหนดอก พี่น้องอยากเชิญชวนเนาะ อ่าถือว่าฝากฮารุโปเข้าไปน้ำกันกับคลิปนี้ก็แล้วกัน
หลายแล้วแม่ เนาะ
ครับฝากไว้ทำ
แต่ก่อนของคนที่ฮอดสามหมื่นนี่โดนเติบ
สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ของธรรมนูญซาวน้ำ
อันนี้เพิ่นมาแป๊บเดียว
ครับสามสิบเอ็ด สิงหาครับพอกันเด้อพี่น้องเด้อเปิดฤดูกาล
ครับ
สาวน้อยลำเพลินโชว์ซึ่งเป็น ดี เอ็น เอ ของสาวน้อยเพชรแพงครับ
เป็นน้องสาว เนาะ
ถือว่าเป็นเป็นสาวน้อยหนึ่งอันนี้สาวน้อยสอง
แม่นบ่อ้าย โอ้สาวน้อยหนึ่งสาวน้อยสาวน้อยสอง
เอิ้นยังไงเลยเอิ้นยังไงคือสาวน้อยสอง
ครับ
ครับสาวน้อยสอง โปรดติดตามพี่น้องครับอย่าลืมครับเขากุ้มนะครับ ซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่เพจนี้นะครับ
เพจไหนครับอ้าย เบิ่งหลายๆเด้อพี่น้องนี่ ไวๆเลย
นี่
นี่ให้พี่น้องได้เบิ่งครับ
ซื้อบัตร ออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นครับถักมาเลยครับ
นี่ครับ ชัดเจนเลยครับ พี่น้องนี่ทักหาเลยครับทักเข้ามาในเพจ
ครับมาเลยครับเดี๋ยวแอดมินรอนะครับเด้อ
แอดมินรอจำหน่ายเลยครับ อลังการหลายแล้วล่ะครับไอ้สุดยอด
แม่นบ่
บาทนี้ สาวน้อยหนึ่งเฮากะโอ้ บ่น้อยหนาคือกันเนาะครับบาดนี้
โอ้ทางนี้สาวน้อยสองมาทำนี้แล้ว สาวน้อยสองมาทำนี้แล้ว
สาวน้อยหนึ่งเป็นจังได
อยู่ยากเกิน
ไอ้นนท์ว่าโอ้ยเฮ็ดคักโพดสาวน้อยสองว่าซั่นสาวน้อยหนึ่งไอ้ต้องลงทุนหลายล่ะเด้บัด
เออ
<laughs> เพื่อพี่เพื่อน้องครับนี่ครับ
อ่า
เบิ่งความอลังการครับโอ้นี่ครับ บอสโจกับเสี่ยนนท์จัดให้ครับนี่โอ้ยผู้บริหารหลายๆท่านครับ สุดยอดหลายรถกับรถใหม่เลยครับพี่น้องสวัสดีครับไอ้ครับ เอาพี่น้องเขาซื้อบัตรจองตั๋วได้ตามเพจนะครับ
นี่บ่ครับนี่นี่แอดมินบ่ครับเนี่ย
เดี๋ยวอีกสักครู่ก็ติดติดเครื่องจักรแล้วนะครับอีกสักครู่ครับ
ครับ เข้าเข้าไปเบิ่งคลิปนี่จังผมยีลงนี่เข้าไปเบิ่งฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวคอมเมนต์ใต้คลิปพี่น้องได้เห็นช่องทางที่ผมนำหาบ่เห็น
อีกสักครู่ครับเตรียมความพร้อม เอาเดี๋ยวอีกสักครู่มาถ่ายให้พี่น้องได้ชมอีกครับ